มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ต้นเรือพลรัตน์หนึ่งในผู้สูญหาย เรือหลวงสุโขทัยล่ม ลูกอดีตบิ๊กทร จากกรณีความคืบหน้าเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยจมใต้ทะเลเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2565 ที่ผ่านมานะคะ ล่าสุดค่ะวันที่ 20 ธันวาคม 2565 กองทัพเรือเร่งค้นหา 30 กำลังพลที่ยังคงสูญหาย ซึ่งเป็นกำลังพลประจำเรือหลวงสุโขทัย มีจำนวน 18 นาย กำลังพลที่ไม่ได้ประจำเรือจากสอรฟ.จำนวน 4 นาย และนาวิกโยธิน 8 นาย และหนึ่งในผู้สูญหายมีต้นเรือเป็นกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัย เป็นลูกชายของบิ๊กหนุ่ย พลเรือเอกพลวัฒน์ สิโรดม อดีตผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือ นาวาตรีพลรัตน์ สิโรดม รวมอยู่ด้วยค่ะ สำหรับนาวาตรีพลรัตน์ สิโรดม ตำแหน่งต้นเรือ เรือหลวงสุโขทัย ชื่อเล่นชื่อว่าพลับ เป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่น 50 ตท 50 ต่อมา Facebook นะคะของกฤษดาได้โพสต์ข้อความว่านาวาตรีพลรัตน์ สิโรดมระบุว่าถึงพลับเพื่อนรัก เรื่องราวที่ทำให้ทะเล ขออนุญาตเล่าให้เพื่อนๆได้รู้ก่อนนะ ทุกข้อมูลทุกคำบอกเล่าจากกำลังพลเรือตรพับนำพาพวกเราตั้งแต่เรือยังเอียงมากๆ ทุกคนอยู่ในความกลัวให้เตรียมพร้อมครับ พอจังหวะที่ทุกคนลงในน้ำตรและนกว.สั่งการพาเราว่ายน้ำเป็นกลุ่มๆไปจนถึงเรือหลวงกระบุรีสำเร็จ โดยที่ต้นเรือพลับเองก็ลากพาจ่าตรีที่ไม่มีชูชีพไปด้วย และยังคงตะโกนสั่งให้ทุกคนขึ้นเรือไปอยู่ตลอดเวลา จนพวกเราส่วนมากขึ้นเรือได้ครับ เพื่อนรักทำหน้าที่ในตำแหน่งที่ตัวเองรักในเรือของเรา ต้นเรือสุโขทัยได้ดีเยี่ยม หน้าที่ผู้บังคับบัญชาได้ดีเยี่ยม หน้าที่ของความเป็นมนุษย์ได้ดีเยี่ยม สมศักดิ์ศรีของพวกเราสามสมอ ศักดิ์ศรีนักเรียนเตรียมทหารรุ่น 50 ศักดิ์ศรีนักเรียนนายเรือรุ่น 107 อย่างดีที่สุด เรื่องราวนี้มันเป็นเกียรติยศที่มึงไม่เคยต้องการ ที่มึงไม่เคยให้ความสำคัญกับคำชมเชยใดๆมากกว่าผลสำเร็จของงาน รอมึงอยู่นะเพื่อน แค่ 30 ชั่วโมง รู้ว่าไหว เราออกรบกันมา 21 วันติดกัน ไม่หลับไม่นอน เรายังผ่านมาได้ เรื่องเล่าของมึงมันเยอะ เพื่อนรีบกลับมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังด้วยตัวเองนะ รู้ว่ายังมีอีกเยอะที่ยังไม่เล่า มึงกำลังลอยช่วยเด็กๆอีกกลุ่มนึงอยู่ใช่ไหม มึงเป็นคนแบบนั้น มึงไม่เคยทิ้งใครไว้ข้างหลัง อดทนนะ พวกเราไปหามึงแล้ว ต้นเรือพลรัตน์สูญหาย เรือหลวงสุโขทัย ลูกอดีตบิ๊กทร ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ